Welcome back Raftar Motor วันนี้ผมจะพาทุกคนเข้าสู่การรีวิวรถออฟโรดสไตล์พรีเมียมที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทย และถือว่าเป็นหนึ่งใน SUV Hybrid ที่มาแรงที่สุดตอนนี้นั่นก็คือ GWM Tank 300 Hybrid ซึ่งเป็นรถที่หลายคนจับตามองทั้งเรื่องสมรรถนะ ความคุ้มค่าดีไซน์ความหรูหราการใช้งานจริง และราคาที่ให้ความรู้สึกว่าคุ้มเกินราคาอย่างแท้จริง วันนี้ผมจะพาไปเจาะลึกทุกจุดตั้งแต่ดีไซน์ภายในสมรรถนะการขับขี่ความทันสมัยระบบความปลอดภัยฟีเจอร์ออฟโรดไปจนถึงประสบการณ์การใช้งานจริงในแบบที่คนไทยอยากรู้ และท้ายสุดแน่นอนว่าคือราคาที่จำหน่ายในประเทศไทย พร้อมประเมินว่ามันคุ้มไหมสำหรับคนที่กำลังคิดจะซื้อ SUV คันนี้ ก่อนอื่นมาทำความรู้จักแท้ง 300 Hybrid ว่ามันคือรถแบบไหนหลายคนอาจคิดว่าเป็นเพียงแค่ SUV ที่แต่งให้ดูลุยแต่ความจริงแล้วคันนี้มันเป็นรถเฟรมแชสซีแบบ Body on Frame ตัวจริงเสียงจริงโครงสร้างแบบเดียวกับรถออฟโรดระดับตำนานหลายรุ่น จุดเด่นคือความแข็งแรงความทนทาน และรองรับการขับแบบโหดๆได้สบายนั่นทำให้แท้ง 300 Hybrid ไม่ใช่แค่รถหล่อแต่เป็นรถลุยที่ใช้งานได้จริง และการที่เวอร์ชั่นไทยเป็นแบบไฮบริดก็ทำให้รถคันนี้มีแรงดึงที่น่าสนใจมากขึ้นกว่าเดิม ในด้านดีไซน์ภายนอกแท้ง 300 Hybrid จะให้ความรู้สึกบึกบึนและดุดันตั้งแต่มองครั้งแรก ไฟหน้าแบบทรงกลมเอกลักษณ์สไตล์ออฟโรดยุคใหม่แต่ตีความให้ล้ำสมัยไฟ daytime LED ชัดเจนกันชนหน้าที่ใหญ่ดูทนทานฝากระโปรงหน้าแบบเหลี่ยมหน้าตรงแบบรถลุยจริงทำให้เวลาอยู่บนถนนจะรู้สึกถึงอารมณ์รถที่มั่นคงและมีพลัง ลายเส้นด้านข้างรถเน้นความแข็งแรง เสริมด้วยล้อขนาดใหญ่และซุ้มล้อที่ยกสูงอย่างชัดเจน ด้านท้ายด้านหลังเปิดแบบ side open พร้อมยางอะไหล่แขวนท้ายสไตล์ออฟโรดแท้แท้ทำให้โดยรวมมันดูโดดเด่นและแตกต่างจาก SUV ทั่วไปอย่างมาก เมื่อเปิดประตูเข้าห้องโดยสารแท้ง 300 Hybrid จะทำให้หลายคนประหลาดใจเพราะภายในมันไม่ใช่รถลุยแบบธรรมดา แต่ให้ความรู้สึกเหมือนรถยุโรประดับราคาหลายล้าน วัสดุดีการตกแต่งดูแน่นมีความหรูแบบโมเดิร์นและให้ความรู้สึกแข็งแรงในเวลาเดียวกัน พวงมาลัยทรงสปอร์ตจอคู่ขนาดใหญ่ทั้งมาตรวัดและหน้าจอกลางระบบสัมผัส อินเทอร์เฟซดูใหม่และใช้งานง่าย เบาะหนังคุณภาพดีให้อารมณ์พรีเมียม เบาะคู่หน้าไฟฟ้ารองรับหลังดีนั่งสบายทั้งเดินทางไกลและในเมือง เก็บเสียงภายในห้องโดยสารค่อนข้างดีถึงแม้โครงสร้างรถจะเป็นแบบเฟรมแชสซี ระบบไฮบริดของแท้ง 300 ไฮบริดใช้เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรเทอร์โบ จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ช่วยเสริมแรงบิด ทำให้กำลังรวมอยู่ในระดับสูงมากเมื่อเทียบกับรถออฟโรดในราคาใกล้เคียงกัน การเร่งแซงในเมืองทำได้ดีไม่อืดแม้ตัวรถจะมีน้ำหนักค่อนข้างมาก แต่ก็ไม่รู้สึกว่าขาดพลัง เมื่อออกถนนนอกเมืองหรือทางไกล การขับด้วยความเร็วคงที่สบายมาก การทรงตัวมั่นคงเกาะถนนดีมอเตอร์ไฟฟ้าจะช่วยช่วงออกตัวลดอาการกระชาก และช่วยให้ใช้น้ำมันประหยัดขึ้นในสถานการณ์ที่เหมาะสม ด้านการลุยด้วยระบบขับเคลื่อน 4WD และเฟืองท้ายล็อกทั้งหน้าและหลัง ทำให้การสู้เส้นทางทุรกันดารทำได้อย่างมั่นใจ ความสูงใต้ท้องรถเหมาะสมช่วงล่างเซ็ตให้รองรับแรงสั่นสะเทือนจากพื้นผิวถนนได้ดี แม้ในเส้นทางที่มีหลุมบ่อหรือพื้นขรุขระกว่าปกติ ระบบ Crawl Control และโหมดการขับขี่หลายรูปแบบ เช่นโหมดหิน โหมดทราย โหมดโคลน จะช่วยให้ผู้ขับไม่ต้องใช้ทักษะสูงมาก ก็สามารถผ่านทางลุยต่างๆ ได้แบบไร้กังวลเหมาะสำหรับทั้งมือใหม่และสายลุยจริงจัง ในเมืองแท้ง 300 ไฮบริดอาจให้ความรู้สึกตัวใหญ่เมื่อเทียบกับ SUV ขนาดกลางทั่วไปแต่การตอบสนองของพวงมาลัยและระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ทำให้ขับง่าย ไม่ได้รู้สึกว่าเทอะทะเกินไประบบกล้องรอบคัน 540 องศาทำให้การจอดและการขับในซอยแคบง่ายขึ้นมาก ภาพชัดมุมมองดีและฟีเจอร์อย่างระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน การเตือนจุดอับสายตาระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันนั้นช่วยให้ขับในเมืองได้อย่างสบายและปลอดภัย ในด้านอัตราสิ้นเปลืองเชิงทฤษฎี GWM ระบุว่าตัวไฮบริดจะให้ตัวเลขประหยัดกว่าเครื่องยนต์สันดาปล้วน แต่ในการใช้งานจริงโดยเฉพาะเมื่อรถมีน้ำหนักมาก และผู้ใช้ขับในสภาพการจราจรที่ติดขัด อัตราสิ้นเปลืองอาจไม่ได้ดีที่สุด แต่ยังถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคสำหรับรถที่มีสมรรถนะสูงและระบบขับเคลื่อน 4x4 ตลอดเวลา หากขับแบบเรื่อยๆ ไม่กดคันเร่งหนักรถจะประหยัดน้ำมันพอสมควรแต่ถ้าขับแบบลุยหรือเร่งบ่อยก็จะเห็นตัวเลขสูงขึ้น ด้านประสบการณ์ผู้โดยสารตอนหลัง ถือว่านั่งสบายพื้นที่ขาและศีรษะกว้าง เบาะหลังไม่แข็งเกินไปนั่งได้ดีทั้งในเมืองและทางไกล ระบบแอร์หลังทำงานเร็วและกระจายลมมาดี เสียงรบกวนจากล้อแอร์และลมเข้ามาบ้างเมื่อใช้ความเร็วสูง แต่โดยรวมยังถือว่ารับได้เมื่อเทียบกับรถลุยประเภทเดียวกัน ในเรื่องระบบความปลอดภัยแท้ง 300 ไฮบริดให้ฟีเจอร์มาแบบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนล้ากล้องรอบคันระบบช่วยลงทางลาดชันระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติและระบบช่วยเบรกหลากหลายสถานการณ์ ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้การขับรถคันนี้รู้สึกมั่นใจขึ้น และช่วยป้องกันอุบัติเหตุในสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างดี มาถึงเรื่องราคาจำหน่ายในประเทศไทยแท้ง 300 ไฮบริดจะมีอยู่ 2 รุ่นหลักราคาประมาณนี้คือรุ่น Lux Hybrid ราคาโดยเฉลี่ยอยู่ประมาณ 1.6 ล้านบาท และรุ่น Ultra Hybrid อยู่ประมาณ 1.8 ล้านบาท ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นหรือพื้นที่จัดจำหน่าย เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งดีไซน์ความหรูสมรรถนะการลุยระบบความปลอดภัย และเทคโนโลยีที่ให้มาเต็มๆถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าอย่างมากเมื่อเทียบกับรถออฟโรดค่ายใหญ่จากญี่ปุ่นหรือยุโรปที่มีราคาสูงกว่า 2-3 ล้านในสมรรถนะใกล้เคียงกัน ท้ายที่สุดแท้ง 300 ไฮบริดจึงเป็นรถที่ตอบโจทย์คนไทยหลายกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นคนที่มองหารถลุยจริงจัง คนที่ต้องการรถครอบครัวสไตล์พรีเมียม คนที่รักการเดินทางไกล คนที่ต้องการดีไซน์โดดเด่นไม่ซ้ำใคร หรือแม้แต่คนที่อยากก้าวเข้าสู่โลกของออฟโรดแต่ยังไม่อยากเริ่มจากรุ่นที่แพงเกินไป คันนี้ให้ทุกอย่างแบบครบจบใช้งานในเมืองได้ลุยได้จริงภายในหรูทนทานและให้ภาพลักษณ์ที่ดูดีทุกสถานการณ์ และทั้งหมดนี้คือรีวิวแท้ง 300 ไฮบริดเวอร์ชันประเทศไทยจากมุมมองของเรา หวังว่าจะช่วยให้ทุกคนตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่จาก Raftar Motor แล้วพบกันในคลิปหน้าดอกจันดอกจัน